ไปติดตามการดำเนินงานโรงแยกก๊าซกับเวทีไตรภาคีไทยมาเลเซียค่ะ โดยจังหวัดสงขลานะคะ เดินหน้าเวทีไตรภาคีไทยมาเลเซีย ติดตามการดำเนินงานโรงแยกก๊าซด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ เน้นย้ำความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ นายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดการประชุมคณะกรรมการไตรภาคีโรงแยกก๊าซและท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 โดยมีผู้แทนบริษัททรานไทยมาเลเซียประเทศไทยจำกัดหรือว่า TTM ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและองค์กรชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมประชุมก่อนเข้าสู่วาระการประชุมค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบทุนการศึกษาประจำปี 2568 ให้แก่โรงเรียนจำนวน 23 แห่งในพื้นที่ 5 อำเภอที่อยู่ในเขตดำเนินงานของบริษัท ได้แก่อำเภอจะนะ เทพา นาหม่อม หาดใหญ่และสะเดา พร้อมมอบเกียรติบัตรหมู่บ้านดีเด่นด้านการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาอาชีพและสังคม TTM เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชุมชนที่มีการบริหารจัดการกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยที่ประชุมได้มีการแจ้งเรื่องเพื่อทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการไตรภาคีและคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาอาชีพและสังคม TTM ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นไปตามกรอบของรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA ที่กำหนดให้บริษัทสนับสนุนงบประมาณผ่านกองทุนพัฒนาอาชีพและสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ประกอบด้วยกองทุนพัฒนาหมู่บ้านจำนวน 10 ล้านบาทต่อปีครอบคลุม 5 อำเภอกองทุนพัฒนาอาชีพประมงจำนวน 1 ล้านบาทต่อปีครอบคลุมอำเภอจะนะและอำเภอเทพากองทุนนกเขาชวาเสียงจำนวน 1 ล้านบาทต่อปีเฉพาะอำเภอจะนะรวมงบประมาณสนับสนุนจากบริษัททั้งสิ้น 12 ล้านบาทต่อปีนอกจากนั้นยังได้มีการติดตามแผนการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาอาชีพและสังคม TTM ประจำปี 2568 รวมถึงผลการดำเนินงานในภาพรวมซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดส่วนการตรวจรับรายงานความก้าวหน้าของหน่วยงานกลางครั้งที่ 2/2568 โดยบริษัท United Analyst and Engineering Consultant จำกัดได้มีการรายงานผลการตรวจสอบการปฏิบัติงานตามมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมตาม EIA ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2568 โครงการโรงแยกก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียมีทั้งหมด 11 มาตรการหลักรวม 212 มาตรการย่อยโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติไทยมาเลเซียมี 78 มาตรการโดยพบว่าบริษัท TTM ปฏิบัติตามมาตรการทุกข้ออย่างครบถ้วนนอกจากนี้ก็ยังมีการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆเช่นคุณภาพอากาศเสียง น้ำผิวดิน น้ำทะเล น้ำใต้ดิน และน้ำทิ้ง ซึ่งผลการตรวจสอบพบว่าทุกด้านยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวเน้นย้ำนะคะถึงความสำคัญของการดำเนินงานตามมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมและความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคอุตสาหกรรม พร้อมขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ร่วมประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความมั่นใจและเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อชุมชนในพื้นที่